ไม่ถ่ายแล้วเพื่อนไม่ได้จะแขวนเข้าโรงเรียนไม่ได้ตังค์แล้ว
เอายินดีด้วย
อันนี้แม่
เป็นลูกนักลูกจ้า
นี่ของแม่
ใส่
ไม่มีของแม่ละ
ของนี่ก็เป็นของแม่
อ่ะ
อุ้ย
เอา
อุ้ย
เอาไป
ขอบคุณค่ะ
นี่ของแกนี่นะ
เอาไป
ไม่ไปแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
10 บาท
เดี๋ยวใส่กันใส่กัน
เดี๋ยวก็ยับใส่ไม่ได้
โอ้ยเราต้องถือยังไงไม่ต้อง
ก็ใส่ไปใส่ถุงนู้น
ไปใส่ให้หน่อยไม่จะต้องไปแล้ว
นี่จะใส่ให้ตันไหม
อันนี้จะใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้นะทำให้แล้วนะ
เราไม่ ยังไม่ได้ถ่ายเราไม่ได้ถ่ายรูปเลยอะ
มันจะได้ตันแล้ว
เอาไปยืนกับน้องก่อน
มันได้ตันแล้ว
ไปยืนกับน้องยืนตรงนี้
น้องจะได้ตันแล้ว
เออโอเคครับขอบคุณครับ
บาร์บี้ บาร์บี้เนี่ย บาร์บี้นี่ถึงได้มา เย้
เอารีบวันนี้ไปทา
เร็วๆคุณนะ7:30เอามาฉันถือ
เอาเก็บกีด้านนู้นครับ
เอาเร็วๆเพื่อนจะไปแล้ว
ให้เห็นบาร์บี้ หนึ่งสอง
ไปด้วย
ก็แม่จริงมันมาตอนบ่ายได้
ตอนบ่ายเลยหวยออกวันเนี้ย
ตายตาย แต่ว่ามีตังค์ให้ยืม500ไหม
ทำไมมีตังค์500อยู่เนี่ย
ยืมแยกเลยนี่เก็บไว้ก่อนเฮ้ย
แล้วถอดทำไมจะใส่ไปเลย
ไม่ได้ต้องไปรับรางวัลหน้าเสาธง
ทำอะไร
ที่ติดรอบพอร์ตไง ต้องใส่ว่ามีตังค์ให้ยืม500ไหม
ก็ได้มากันที่แม่ไปในถุงให้
ไม่ได้ต้องเก็บไว้ก่อน ยืมแย่กันมีไหม500 บาท
ยากไหมอ่ะ
ชอบครับชอบ
ถามเขาไปที่ใส่ด้วย แต่ที่เราไม่ออกมาให้ตอน
เฮ้ย
โอเคมาที่ให้กินนะตอนนี้
เฮ้ยเพื่อนมาแล้ว ค่ะพาเพื่อนไปส่งเพื่อนที ดูนะโต๊ะแม่ไปได้นะ